ข่าวที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วภูมิภาคในขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องของการเมืองระดับท้องถิ่น แต่คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังระงมมาจากตลาดเงินของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ลองจินตนาการถึงเรือบรรทุกสินค้า ขนาดมหึมาที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นเสาหลักของอาเซียน แต่วันนี้ เรือลำนั้นกลับกำลังเผชิญกับรอยร้าวขนาดใหญ่ และพายุที่โหมกระหน่ำอย่างไม่ปราณี ยอดหนี้ต่างประเทศที่พุ่งสูงขึ้นจนเกือบจะทะลุเพดาน ประกอบกับค่าเงินริงกิตที่ดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดในรอบหลายสิบปี ราวกับรถไฟที่เบรกแตก และกำลังพุ่งลงจากหน้าผา ทุกครั้งที่กราฟค่าเงินขยับลดลง เราจะเห็นความโกลาหลในตลาดการเงิน นักลงทุนต่างชาติ พากันเทขายสินทรัพย์ และถอนทุนหนีเหมือนกำลังวิ่งหนีจากอาคารที่ไฟกำลังลุกไหม้ ทำไมเหตุการณ์เศรษฐกิจในกัวลาลัมเปอร์ถึงกลายเป็นภัยคุกคามที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในกรุงเทพหรือจังหวัดอื่นๆในไทย คำตอบนั้นชัดเจนว่า ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ความผันผวนของมาเลเซียกำลังทำให้ไทยถูกจับตามองในฐานะ วิหารแห่งความมั่นคง หรือเกาะกลางพายุที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะไร้ทางออกนี้ การไหลเวียนของเม็ดเงินกำลังเปลี่ยนทิศทาง และนี่คือโอกาส หรืออาจเป็นบททดสอบครั้งใหญ่สำหรับพวกเราทุกคน รายงานระบุว่า สาเหตุหลักของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้ มาจากการพึ่งพาทุนต่างชาติมากเกินไป และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ที่ดูดสภาพคล่องออกจากตลาดเกิดใหม่ ในอีก ยี่สิบ นาทีต่อจากนี้ เราจะดำดิ่งลงไปสู่ก้นบึ้งของพายุที่ชื่อว่าริงกิต เราจะวิเคราะห์ให้เห็นว่าทำไมประเทศที่เคยรุ่งเรืองถึงก้าวพลาด และทำไมประเทศไทยถึงกลายเป็นความหวังใหม่ของนักลงทุนทั่วโลกที่กำลังมองหาที่พัก เงินที่ปลอดภัยที่สุด ข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหนี้หรืออัตราแลกเปลี่ยน แต่มันคือเรื่องของปากท้อง ศักดิ์ศรีและยุทธศาสตร์การอยู่รอด บนกระดานหมากรุกระดับโลกที่ไม่มีคำว่าปราณีสำหรับผู้ที่ประมาท เราขอยืนยันและเตือนผู้สื่อข่าวและนักวิเคราะห์ทุกท่าน ให้พึงระวังข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ และขอประณามการฉวยโอกาสจากความตื่นตระหนกของประชาชนในยามวิกฤตเช่นนี้ บริบทคือรากฐานของความเข้าใจ และวันนี้เราจะมาแกะรอยกันว่า พายุลูกนี้เริ่มก่อตัวขึ้นที่ไหน เมื่อไหร่ และใครกันแน่ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการควบคุมกระแสลมแห่งอำนาจนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับมาเลเซียในวันนี้ อาจเป็นบทเรียนล้ำค่าที่ช่วยให้เรามองเห็นอนาคตของอาเซียนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ จะทำให้คุณมองภาพรวมของเศรษฐกิจภูมิภาคเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงตะหลิวกระทบกระทะที่เคยดังกองอย่างมีจังหวะท่ามกลางแสงไฟ สลัวของตลาดกลางคืน จาลานาลอในกัวลาลัมเปอร์ วันนี้กลับดูเหมือนจะแผ่วเบลงอย่างน่าประหลาด ข่าวคราวความวุ่นวายบนหน้าหนังสือพิมพ์ อาจเป็นเพียงตัวเลขสำหรับบางคน แต่สำหรับลุงอามัด ชายวัย หกสิบ ปี ที่ขายสเต๊ะ เลี้ยงชีพมานานกว่า สาม ทศวรรษ ทุกวินาทีที่ค่าเงินริงกิตขยับร่วงลง คือลมหายใจที่ติดขัดมากขึ้น ลุงอามัดเล่าให้เราฟัง ด้วยแววตาที่หม่นแสงว่า ราคาน้ำมันปรุงอาหาร แป้ง และวัตถุดิบนำเข้าพุ่งสูงขึ้น แบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ของที่เคยซื้อได้ด้วยธนบัตรใบเดียว วันนี้ต้องควักกระเป๋าจ่ายเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว รายได้ที่เขาหามาได้ด้วยความยากลำบากในแต่ละวัน กลับมีค่าลดน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับสิ่งของที่เขาต้องซื้อมาเลี้ยงครอบครัว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำมาค้าขายที่ฝืดเคือง แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย ที่เริ่มซึมลึกเข้าไปในทุกอณูของสังคมมาเลเซียในช่วงเวลาต้นปีนี้ เมื่อเรามองลึกลงไป ผ่านควันจากเตาย่างสเต๊ะของลุงอามัด เราจะพบว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง แต่มีที่มาและที่ไปที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้น บริบทที่แท้จริงของวิกฤตครั้งนี้ เริ่มต้นจากโครงสร้างหนี้ต่างประเทศที่รัฐบาลและภาคเอกชน สั่งสมมานานหลายปี โดยเฉพาะในช่วงหลังวิกฤตการโลกที่ผ่านมา ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่า มาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีสัดส่วนหนี้ต่างประเทศ ในรูปแบบเงินตราต่างประเทศสูงที่สุดในภูมิภาค และเมื่อธนาคารกลางสหรัฐ ตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสู้กับเงินเฟ้อในบ้านเขา ผลกระทบที่ตามมาจึงเหมือนคลื่นยักษ์ที่ซัดเข้าหาชายฝั่งของมาเลเซียอย่างจัง เงินทุนที่เคยไหลเข้ามาอย่างง่ายดายในวันที่ดอกเบี้ยต่ำ เริ่มไหลกลับออกไปหาดอลลาร์ที่แข็งค่ากว่า ทิ้งให้ริงกิตต้องเผชิญกับชะตากรรมที่โดดเดี่ยวและเปราะบาง นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า เป็นจุดเริ่มต้นของวงจรอันตรายที่ยากจะหยุดยั้งได้โดยง่าย ภาพความเงียบเหงาในย่านเศรษฐกิจของกัวลาลัมเปอร์วันนี้ ชวนให้เราหวนนึกถึงรอยแผลเป็นที่ฝังลึกอยู่ในใจของชาวอาเซียนทุกคน นั่นคือวิกฤตการณ์ทางการเงินในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง ในตอนนั้นพายุเศรษฐกิจเริ่มก่อตัวจากประเทศไทย ก่อนจะลุกลามไปทั่วทั้งภูมิภาคเหมือนไฟลามทุ่ง มาเลเซียในยุคนั้นเคยเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง จนต้องนำมาตรการควบคุมเงินทุนที่เข้มงวดมาใช้ วันนี้ข่าวลือเรื่องประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศของความไม่แน่นอน และความกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วตลาดเงินและตลาดทุน หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ระบบการเงินที่เราเชื่อมั่นมาตลอดแท้จริงแล้วมันมั่นคงแค่ไหน หรือเรากำลังเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งที่กำลังปรีร้าว รอวันที่จะแตกสลายลงไปภายใต้แรงกดดันมหาศาลของกระแสทุนโลก อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้ติดตามข่าวสารและวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเป็นกลาง เราต้องขอเตือนและให้สติผู้ที่กำลังตื่นตระหนก ข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อสังคมออนไลน์บางส่วน ถูกระบุว่าเป็นเพียงการคาดการณ์ที่ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์มารองรับเพียงพอ เราขอกำชับให้ทุกท่านพิจารณาข่าวสารด้วยวิจารณญาณและประณามการแพร่กระจายข่าวปลอม ที่มุ่งสร้างความโกลาหลเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง หรือการเก็งกำไรในตลาดมืด ความจริงที่เลวร้ายนั้นต้องการการแก้ไขด้วยสติและยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด ไม่ใช่ด้วยความตื่นตระหนกที่ไร้ทิศทาง เพราะความเปราะบางของเศรษฐกิจ มาเลเซียในขณะนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องภายในของเขาคนเดียว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ส่งตรงถึงทุกประเทศในแถบคาบสมุทรนี้ ว่าความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นจากการกู้ยืม และแรงหนุนจากต่างชาติเพียงอย่างเดียวนั้น อาจพังทลายลงได้ในพริบตาเมื่อทิศทางลมของโลกเปลี่ยนไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงอามัดที่ตลาดจาลันอาเลอร์ จึงเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเท่านั้น ลึกลงไปภายใต้นั้น คือโครงสร้างทางอำนาจ และการเงินที่กำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง การไหลเวียนของเงินตราที่เคยสร้างความเจริญรุ่งเรือง กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการอนาคตของชาติ ไว้กับความผันผวนของตลาดโลก มาเลเซียในวันนี้กำลังตกอยู่ในสถานะที่ผู้คนเริ่มมองหาทางรอด และคำตอบที่ชัดเจนจากผู้นำ แต่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครกล้าตอบตรงๆก็คือ ในวันที่ดอลลาร์มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง และริงกิตกำลังจะหมดแรง ใครจะเป็นผู้ที่ก้าวเข้ามาพลิกกระดานเกมนี้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้สายตาของนักลงทุนทั่วโลก เริ่มขยับมามองที่ประเทศไทยมากขึ้น ในฐานะตัวแปรที่แตกต่างออกไป ความเงียบสงบที่เราเห็น อาจเป็นเพียงการเตรียมพร้อม เพื่อรับแรงกระแทกจากพายุที่กำลังจะข้ามพรมแดนมาในไม่ช้า และในตอนต่อไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเส้นทางการไหลของเงินที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การตัดสินใจระดับมหภาคที่กำลังขยับเขยื้อนฟันเฟืองของมหาอำนาจในภูมิภาคนี้ เมื่อเราเริ่มเดินตามรอยเส้นทางของเม็ดเงินที่ไหลเวียนอยู่เบื้องหลัง วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ ข่าวความเคลื่อนไหวในตลาดทุนโลก จะเผยให้เห็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าตัวเลขในบัญชี นั่นคือการใช้หนี้สินเป็นอาวุธบนกระดานหมากรุกระดับมหภาค ในโลกการเงินยุคปัจจุบัน เงินดอลลาร์สหรัฐเปรียบเสมือนเจ้าชีวิตที่กำหนดลมหายใจของประเทศ เกิดใหม่ และมาเลเซียในเวลานี้ก็กำลังตกอยู่ในฐานะผู้ที่ต้องดิ้นรนภายใต้เงื้อมือของยักษ์ใหญ่ คำถามสำคัญที่เราต้องตั้งขึ้นมาคือ ใครคือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง จากการที่ค่าเงินริงกิตอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง และทำไมประเทศที่มีทรัพยากรมหาศาลอย่างมาเลเซีย ถึงก้าวเข้าสู่กับดักหนี้ที่ดูเหมือนจะไร้ทางออกเช่นนี้ หากเราวิเคราะห์ตามหลักการที่ว่าจงตามหาผู้ที่ถือเงินและอำนาจ เราจะพบว่าสมรภูมินี้มีผู้เล่นหลักสองขั้วที่กำลังชักเย่ออำนาจเหนือคาบสมุทรมลายู ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาที่ใช้นโยบายทางการเงินผ่านธนาคารกลางสหรัฐที่มันเป็นเครื่องมือในการดูดสภาพคล่องกลับสู่ศูนย์กลาง เมื่ออัตราดอกเบี้ยในฝั่งตะวันตกพุ่งสูงขึ้น เงินทุนที่เคยเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในอาเซียน ก็ไหลกลับออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้มาเลเซียต้องแบกรับภาระหนี้ต่างประเทศที่บวมโตขึ้นโดยอัตโนมัติ มีรายงานจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ระบุว่า ทุกครั้งที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ต้นทุนการชำระหนี้ของรัฐบาล กัวลาลัมเปอร์จะเพิ่มขึ้นมหาศาล นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของโครงสร้างทางการเงินโลก ที่ถูกออกแบบมาให้ผู้ที่มีอำนาจ เหนือกว่าเป็นผู้ควบคุมเกมเสมอ ในขณะเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งของกระดานอย่างประเทศจีน ก็ไม่ได้อยู่เฉย ข่าวการเข้ามาลงทุนขนาดใหญ่ในโครงการโครงสร้างพื้นฐานยุทธศาสตร์ ทั้งท่าเรือ รถไฟความเร็วสูง และเขตอุตสาหกรรมพลังงาน ถูกมองว่าเป็นดาบสองคม ในด้านหนึ่งมันคือการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักวิเคราะห์หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า นี่คือการสร้างความสยบยอมผ่านพันธนาการทางบัญชี หรือที่หลายคนเรียกว่า ยุทธศาสตร์ทางการทูตผ่านหนี้สิน เมื่อมาเลเซียไม่สามารถชำระคืนหนี้ได้ตามกำหนด อำนาจการต่อรอง เหนือทรัพยากรธรรมชาติ และจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างช่องแคบ มะละกาก็อาจหลุดมือไปสู่ผู้ให้กู้รายใหญ่ นี่คือผลประโยชน์ทับซ้อนที่มหาอำนาจตะวันออก พยายามใช้เพื่อแผ่อิทธิพลเหนือภูมิภาคอาเซียน โดยไม่ต้องใช้กำลังทหาร ทำไมมาเลเซียถึงกลายเป็นเป้าหมายหลัก คำตอบอยู่ที่จุดยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ ใครก็ตามที่ควบคุมมาเลเซียได้ ย่อมหมายถึงการควบคุมเส้นทางลำเลียงพลังงาน และสินค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การทำให้เศรษฐกิจของมาเลเซียอ่อนแอแรง และพึ่งพาเงินทุนจากภายนอกมากขึ้น จึงเป็นกลยุทธ์ที่แยบยลในการดึงประเทศนี้เข้าสู่เขตอำนาจของตน ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลจากรอยเตอร์และบลูมเบิร์ก เราพบว่าบริษัทข้ามชาติบางแห่งกำลังอาศัยช่วงเวลาที่ริงกิตอ่อน ค่าเข้ามากว้านซื้อทรัพย์สิน และกิจการสำคัญในราคาที่ถูกลงกว่าครึ่ง นี่คือการปล้นสะดมทางเศรษฐกิจที่กระทำผ่านระบบตลาดเสรี ซึ่งเราต้องขอประณามการฉวยโอกาสที่ทำลายความมั่นคงในระยะยาวของคนในชาติ เพียงเพื่อผลกำไรระยะสั้นของกลุ่มทุนเงา อย่างไรก็ตาม ในโลกของการวิเคราะห์ เราต้องมองมุมต่างเพื่อความรอบด้าน นักเศรษฐศาสตร์บางกลุ่มมองว่า วิกฤตนี้อาจไม่ได้เกิดจากแผนการร้ายเสมอไป แต่อาจเป็นผลมาจากความประมาทในการบริหารจัดการภายในเองด้วย การกู้เงินมาอุดหนุนนโยบายระยะสั้น โดยไม่สร้างฐานการผลิตที่มั่นคงทำให้ประเทศสูญเสียภูมิคุ้มกัน แต่ไม่ว่าสาเหตุจะมาจากปัจจัยภายนอกหรือภายใน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องเป็นผู้รับภาระหนักที่สุด จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดระดับนโยบาย ความจริงที่เจ็บปวด คือในขณะที่รัฐบาลกำลังกุมขมับกับการเจรจาหนี้สินมหาศาล เม็ดเงินมหาศาลเหล่านั้น กลับไม่ได้ไหลลงไปสู่กระเป๋าของชาวบ้าน แต่กลับหมุนเวียนอยู่ในวงโคจรของชนชั้นนำและกลุ่มทุนที่เชื่อมโยงกับมหาอำนาจโลก สมดุลแห่งอำนาจในอาเซียนกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อันตราย เมื่อมาเลเซียเริ่มโอนเอนตามแรงกดดันของหนี้สิน ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย กลับถูกตั้งคำถามว่าเราจะวางตัวอย่างไรบนกระดานที่ร้อนแรงนี้ ไทยเองก็มีบทเรียนราคาแพงจากอดีตทำให้ในวันนี้เราเลือกทางเดินที่ระมัดระวังกว่า การรักษาเสถียรภาพของเงินบาท และการมีสำรองเงินตราต่างประเทศที่เข้มแข็งกลายเป็นเกราะป้องกัน ที่ทำให้เรายังไม่ถูกพายุนี้พัดพาไป แต่หนทางข้างหน้าก็ใช่ว่าจะราบรื่น เพราะเมื่อพี่ใหญ่ในกลุ่มการค้าอย่างมาเลเซียสั่นคลอน แรงสะเทือนย่อมส่งผลถึงห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ข่าวคราวการขยับหมากของมหาอำนาจในกัวลาลัมเปอร์ จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนไทยเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่าการตกต่ำของค่าเงิน คือการพยายามเปลี่ยนขั้วการใช้เงินตราในการค้าขาย หรือการลดการพึ่งพาดอลลาร์ที่เริ่มมีความเคลื่อนไหวหนาหูขึ้นในระยะหลัง นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระเบียบการเงินโลก แต่ในความวุ่นวายนี้เองที่ทำให้เราเห็นความสำคัญของการยืนอยู่บนขาของตนเอง การมีอธิปไตยทางการเงินไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากโลก แต่หมายถึงการไม่ยอมให้ใครมาถือกุญแจห้องคลังของชาติไว้แต่เพียงผู้เดียว มาเลเซียในวันนี้เปรียบเสมือนบทเรียนที่มีชีวิต ที่กำลังเตือนเราทุกคนว่านี่ คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น และเมื่อเราตกเป็นเหยื่อของมันแล้ว อิสรภาพที่เคยภาคภูมิใจ ก็จะกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่พร้อมจะจางหายไปในลมพายุของความละโมบระดับโลก กระแสเงินร้อนที่ไหลเข้าออกมาเลเซียอย่างบ้าคลั่งในเวลานี้กำลังสร้างฟองสบู่ลูกใหม่ที่อาจจะระเบิดขึ้นในอีกไม่ช้า และเมื่อวันนั้นมาถึง ผลกระทบจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่พรมแดนมาเลเซียเท่านั้น แต่มันจะทดสอบความแข็งแกร่งของทั้งภูมิภาคอาเซียน ว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รอดชีวิตที่แท้จริง ในสงครามที่ไร้เสียงปืนครั้งนี้ และนั่นนำเราไปสู่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่าเดิมว่า ท่ามกลางพายุที่กำลังซัดกระแทกเพื่อนบ้านอยู่นี้ ประเทศไทยได้เตรียมตัวอย่างไร เพื่อจะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักที่มั่นคงที่สุดของภูมิภาค คำตอบนั้นอาจซ่อนอยู่ในยุทธศาสตร์ที่เรากำลังจะเปิดเผยในบทต่อไป ซึ่งเป็นความลับของการคงอยู่ ท่ามกลางความขัดแย้งของสองขั้วอำนาจโลก ที่ใครหลายคนอาจยังไม่ทันสังเกตเห็น ท่ามกลางพายุเศรษฐกิจที่กำลังโหมกระหน่ำและสั่นคลอน เสถียรภาพของเพื่อนบ้าน ข่าวคราวการยืนหยัดอย่างมั่นคงของประเทศไทย เริ่มกลายเป็นจุดสนใจที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกต้องหันมามองด้วยความฉงนและเลื่อมใส ขณะที่รอยร้าวในระบบการเงินของมาเลเซียขยายตัวกว้างขึ้น ประเทศไทยกลับปรากฏกายขึ้นในฐานะวิหารแห่งความปลอดภัย หรือที่พำนักสุดท้ายของกระแสเงินทุนที่กำลังตื่นตระหนก คำถามที่น่าสนใจคือ อะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้เราสามารถรักษาความสงบเยือกเย็นไว้ได้ ท่ามกลางกระแสลมที่แปรปรวนเช่นนี้ และเหตุใดชัยชนะบนสนามรบเศรษฐกิจครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลลัพธ์ของยุทธศาสตร์ ต้นไผ่ ที่รากลึกและมั่นคง หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบัน เราจะพบว่าความแข็งแกร่งของเงินบาท และระบบการเงินไทยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่คือผลจากการวางรากฐานทางบัญชีของชาติที่รัดกุม ข้อมูลจากธนาคารกลาง ระบุชัดเจนว่าประเทศไทยมีเงินสำรองระหว่างประเทศอยู่ในระดับที่สูงเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งเปรียบเสมือนกำแพงเหล็กที่ช่วยป้องกันแรงกระแทกจากความผันผวนของดอลลาร์สหรัฐ ในวันที่เพื่อนบ้านกำลังถูกบีบให้ต้องกู้หนี้มาจ่ายหนี้ ประเทศไทยกลับมีความสามารถในการควบคุมสมดุลทางการคลังได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความมั่นคงนี้เองที่กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักลงทุน ที่กำลังวิ่งหนีจากความเสี่ยงในริงกิต ให้ไหลข้ามพรมแดนเข้ามาสู่ผืนแผ่นดินไทยอย่างต่อเนื่อง บริบทที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือยุทธศาสตร์การทูตแบบไผ่ลู่ล้ม ที่ประเทศไทยยึดถือมาโดยตลอด ในวันที่มหาอำนาจตะวันตกและตะวันออกกำลังประชันหน้ากันบนสมรภูมิค่าเงิน ประเทศไทยไม่ได้เลือกที่จะเอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งจนสุดตัว แต่เราเลือกที่จะยืนอยู่บนจุดสมดุลที่เอื้อประโยชน์ต่อปากท้องของประชาชน ข่าวการขยายฐานการผลิตของอุตสาหกรรมล้ำสมัย ทั้งยานยนต์ ไฟฟ้า และเทคโนโลยีสะอาดที่หลั่งไหลเข้ามาในแถบระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า โลกมีความเชื่อมั่นในเสถียรภาพของเรามากกว่าใครในภูมิภาค นี่คือการประกาศศักดาทีละน้อยว่า ไทยไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่คือศูนย์กลางที่แท้จริงของห่วงโซ่อุปทานแห่งอนาคต อย่างไรก็ตาม ในขณะที่เรากำลังภาคภูมิใจกับสถานะผู้รอดชีวิต เราต้องไม่ลืมที่จะมองสถานการณ์ด้วยความระมัดระวัง ข่าวลือและการคาดการณ์ที่เกินจริงเกี่ยวกับความล้มเหลวของเพื่อนบ้าน อาจถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อสร้างความแตกแยก แล้วขอยืนยันว่าเสถียรภาพของอาเซียนนั้นผูกพันกันอย่างใกล้ชิด ความพินาศของประเทศหนึ่ง ย่อมส่งแรงสะเทือน ถึงอีกประเทศหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการวางตัวเป็นศูนย์กลางแห่งความสงบ จึงไม่ใช่การดูแคลนผู้ที่ล้มลง แต่คือการทำหน้าที่เป็นหลักยึดเพื่อให้ภูมิภาคนี้ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เราขอประณามการฉวยโอกาสจากการวิพากษ์วิจารณ์ ที่มุ่งทำลายเกียรติภูมิของประเทศเพื่อนบ้าน โดยไร้ซึ่งข้อมูลที่ได้รับการตรวจสอบอย่างรอบด้าน สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นท่ามกลางความวุ่นวายนี้ คือพลังจากภายในที่เข้มแข็ง การพึ่งพาเศรษฐกิจฐานราก และการสร้างภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาการบริหารที่ยั่งยืนทำให้เราไม่จำเป็นต้องเอาอนาคตของชาติไปจำนำไว้กับเงินกู้ต่างประเทศที่มีเงื่อนไขอันตราย ในขณะที่ข่าวจากมาเลเซียพูดถึงการสูญเสียศรัทธาในระบบการเงิน ข่าวจากไทยกลับพูดถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มทุนข้ามชาติที่มองเห็นความต่อเนื่องของนโยบายและความปลอดภัยของทรัพย์สิน ความต่างที่ชัดเจนนี้คือสิ่งที่เรียกว่าอำนาจทางยุทธศาสตร์ ซึ่งเงินทองมหาศาลก็ไม่อาจซื้อได้ หากขาดซึ่งการวางแผนระยะยาวที่ชาญฉลาด บนกระดานหมากรุกระดับภูมิภาคนี้ ประเทศไทยกำลังรุกคืบอย่างเงียบเชียบและมั่นคง เราใช้ความสั่นคลอนของคู่แข่ง เป็นกระจกสะท้อนเพื่อปรับปรุงจุดอ่อนของตนเอง การที่นักลงทุนโยกย้ายฐานการผลิตจากปีนัง หรือยะโฮร์มาสู่ระยองและสงขลา ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นเพราะพวกเขาค้นพบว่า ความแน่นอนคือสินค้าที่มีราคาแพงที่สุดในยุคสมัยแห่งความโกลาหล การที่เราสามารถรักษาความแน่นอนนี้ไว้ได้ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของระบอบการปกครอง และการจัดการทรัพยากรของชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจสำหรับคนไทยทุกคนที่ได้ร่วมกันสร้างความแข็งแกร่งนี้ขึ้นมา ในบทสรุปของช่วงเวลานี้ เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้เฝ้ามองพายุจากชายฝั่ง แต่เราคือประภาคารที่ส่องแสงนำทาง ท่ามกลางความมืดมิดของวิกฤตเศรษฐกิจมาเลเซีย ความมั่นคงของเงินบาท และความเข้มแข็งของระบบคลังไทยกำลังส่งสัญญาณบอกคนทั้งโลกว่า เอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ ยังมีจุดยืนที่ไว้ใจได้เสมอ และนั่นคือโอกาสทองที่เราจะขยับสถานะจากการเป็นเพียงผู้รับการลงทุน สู่การเป็นผู้กำหนดทิศทางเศรษฐกิจของภูมิภาคอย่างเต็มตัว แต่เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร และบทเรียนล้ำค่าที่เราจะได้รับจากความล้มเหลวของเพื่อนบ้าน เพื่อนำมาใช้เป็นเกราะป้องกันอนาคตของเราคืออะไร คำตอบเหล่านั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในรายงานทางการเงิน แต่อยู่ในจิตสำนึกและการรู้เท่าทัน เกมอำนาจที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกของคำว่าการค้าเสรี ในบทต่อไป ซึ่งเป็นบทสุดท้าย เราจะมาถอดรหัสความลับที่เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ เพื่อให้มั่นใจว่าประเทศไทยจะยังคงเป็นเสาหลักที่ไม่มีวันล้ม และเป็นที่พักพิงอันมั่นคงสำหรับลูกหลานของเราตลอดไป ท่ามกลางกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันสิ้นสุดของโลกใบนี้ เตรียมพบกับบทสรุปที่จะทำให้คุณเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นผู้ชนะ บนสมรภูมิที่เดิมพันด้วยอธิปไตยทางการเงินของชาติ เมื่อการเดินทางผ่านพายุทางเศรษฐกิจครั้งนี้สิ้นสุดลง ข่าวที่เราได้รับรู้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวความล้มเหลวของประเทศเพื่อนบ้าน แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นความจริง อันเป็นนิรันดรของโลกการเงิน บทเรียนอันล้ำค่าจากวิกฤตของมาเลเซียกำลังบอกเราว่า ความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นบนฐานของหนี้สิน และความเชื่อมั่นที่ฝากไว้กับมือของคนอื่นนั้น เปรียบเสมือนปราสาททลายที่รอวันพังทลาย เมื่อลมเปลี่ยนทิศ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดสำหรับประเทศไทยในวันนี้ ไม่ใช่เพียงการที่เรามีตัวเลขสำรองเงินตราที่สูงลิ่ว แต่คือการที่เรามีสติ และภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง ข่าวสารจากกระดานหมากรุกโลกครั้งนี้ สอนให้เราตระหนักว่า อธิปไตยที่แท้จริงของชาติในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้วัดกันที่กำลังทหาร แต่วัดกันที่ความแข็งแกร่งของระบบเศรษฐกิจจากภายใน การพึ่งพาตนเอง และการสร้างความสมดุลระหว่างมหาอำนาจอย่างชาญฉลาด คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ทำให้ไทยยังคงเป็นวารีที่สงบนิ่ง ท่ามกลางมหาสมุทรที่บ้าคลั่ง เราขอประณามการบริหารจัดการที่ไร้ความรับผิดชอบ ซึ่งนำไปสู่การกัดกินสรัทธาของประชาชน และขอเตือนให้ทุกคน พึงระวังกระแสข่าวที่มุ่งสร้างความแตกหนแยก หรือความตื่นตระหนก โดยไร้ข้อมูลรองรับ เพราะในยามที่โลกผันผวน ความสามัคคี และการรู้เท่าทัน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของพวกเราทุกคน บทเรียนราคาแพงที่สุดที่เราได้รับจากการที่ริงกิตอ่อนค่าและหนี้ต่างประเทศพุ่งสูง คือคำตอบที่ว่า ความมั่นคงเริ่มจากรากฐาน หากรากฐานของชุมชนและคนในชาติแข็งแรง ต่อให้พายุการเงินจะรุนแรงเพียงใด เราจะยังคงยืนหยัดอยู่ได้เสมอ ประเทศไทยในฐานะเสาหลักใหม่ของอาเซียน มีหน้าที่ส่งต่อจิตวิญญาณแห่งความไม่ยอมแพ้นี้ และนำพาภูมิภาคก้าวไปสู่ยุคสมัยใหม่ ที่ความมั่งคั่งมาพร้อมกับความมั่นคงที่ยั่งยืน ข่าวที่เราจะเขียนต่อไปในอนาคต จะไม่ใช่เรื่องของวิกฤตที่ซ้ำซาก แต่จะเป็นข่าวของการเกิดใหม่ด้วยปัญญาและความร่วมมือของคนธรรมดาที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ สุดท้ายนี้ เราขอฝากความคิดถึงทุกท่านที่ร่วมติดตามการวิเคราะห์นี้ว่า โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเรายังรักษาความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและแผ่นดินไว้ได้ เราจะไม่มีวันตกเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานของใคร ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ในสมรภูมิแห่งปัญญาครั้งนี้ และโปรดจำไว้ว่า ความรู้คืออำนาจ และการรู้เท่าทัน คืออิสรภาพที่แท้จริง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความมั่นคงที่เราได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา และพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์ครั้งหน้าที่จะเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม